นี้นิวโทรมาหาพ่อกลาง
อือฮึ
ว่าทำให้เอ่อทำโทรศัพท์หาย
อือฮึ
แล้วเปลี่ยนซิมใหม่
อ่าฮะ
แล้วเบอร์นี้นะพ่อกลาง
เรียกว่าพ่อกลางเลยเหรอ
เออ
อ่าฮะ
นิวเปลี่ยนซิมใหม่แล้วนะ เบอร์นี้เมมของนิวไว้นะ
อืม
เดี๋ยวนิวก็จะไปบอกญาติญาติก่อน
อือฮึ
แจ้งให้ทราบว่าเบอร์ใหม่
อืม
อย่างเงี้ย
อือฮึ
โอเคนะไม่เป็นไรไปนี่
อืม
ก็แค่เนี้ยเมื่อวานเนี่ย
เออเมื่อวานคุยกันแค่นี้
อ่าแล้วตอนเช้า
มีมีเบอร์แปลกโทรมาแล้วบอกว่าเป็นนิวให้เมมเบอร์นิวไว้โอเค
อ่าให้เมมเบอร์นิวไว้อันเนี้ย
อันนี้คือเมื่อวานนี้
อืมเมื่อวานก็เบอร์นี้แหละ
คุยกันแค่นี้
เออ
อ่าโอเค
เบอร์เดิม
ต่อไปวันนี้เกิดอะไรขึ้น
วันนี้พอดีไปเลือกกากข้าวสารอยู่
อืม
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนี่แหละ
อ่า
แล้วได้ยินเสียงโทรมา
อ่าฮะ
โทรมา แล้วก็ยกรับปุ๊บ อ้าวพ่อกลางทำอะไรอยู่
อือฮึ
อย่างเงี้ย
เสียงเหมือนเสียงนิวไหม
อ่าเหมือนเหมือนคนเจ็บคอพูดนะแล้วนิวไปโรงพยาบาลมาไปรักษา ให้หมอตรวจแล้ว คออักเสบ จมูกอักเสบ
อ่ามัน
แล้วหมอเอายาให้ น้ำเกลือล้าง
อือฮึ
โพรงจมูกกับยาพ่น
อืม
มาแล้วก็ทีนี้นิวก็มาแวะห้าง
อือฮึ
แล้วมาซื้อของ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรมา แล้วทีนี้เงินไม่พอพ่อกลาง
อืม
นิวก็ไม่ได้อ่าเบอร์สมุดบัญชีมา โอนให้เขา ทีนี้พ่อกลางเรามีเงินไหม แล้วพรุ่งนี้นิวจะโอนให้ว่าแค่นี้
อืม
แล้วสักสองหมื่นบาทด้วยฮะมันไม่พอ เอาทำไมเอาเยอะจัง
อืม
เอาพอดีนิวมีอยู่สองพันไม่พอเอาทำไมไปซื้อเยอะจัง เพราะฉะนั้นพ่อกลางพอมีไหมอ๋อมีอยู่พันแปดเออหมื่นแปดอ๋อพอดีเลยฉะนั้นก็โอนมาให้นิวเลยนะ เออเอาแล้วสมุดบัญชีนิวอ่ะจำได้ไหม ไม่ได้เอามา แล้วทีนี้โอนให้ตรงกับพนักงานเลยได้ไหม เนี่ยเบอร์พนักงานอยู่เนี่ยเอาคุยกับพนักงานแล้วเอาสมุดบัญชีเบอร์พนักงานโอนโดยตรงเลย แล้วนิวก็จะจ่าย สองพัน บาทครบเป็นสองหมื่น แต่ทีนี้โอนไปเออ ได้ สมุดบัญชีธกส เอ้ยไม่ใช่ออมสิน
อืม
ออมสิน ให้มาเบอร์ที่นี้แหละ ออมสินสิบสามหลักเนี่ย แล้วก็โอนไปเบอร์นั้นแล้วนิวก็บอกว่า อย่าลืมแท็กไลน์แล้วก็ ส่งใบเสร็จหรือ อ่าอันนั้นมาให้นิวด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้
อืม
ว่าแค่นี้ โอเควันนี้ไม่เป็นไรหรอก เพราะกลางก็มีอยู่หมื่นแปด พรุ่งนี้โอนให้ก็ได้ว่าอย่างนี้ พอกลางพูดไป พอโอนไป เอาให้ เลขที่บัญชีออมสินมาปุ๊บ จดไว้ เขาบอกมาแล้วก็จดไว้แล้วก็โอนไปในนี่แหละ แล้วชื่อ สุพิษา ทองอินนะจ๊ะ นี่แหละแล้วทีนี้เอา ครับครับ งานที่ว่า พนักงานเนาะ
อืม
แล้วทีนี้ก็โอนไปปุ๊บโอนไปแล้วอ้าว แล้วทีนี้มันโทรมาใหม่อีกนิ้วนะ พ่อกลาง add ไลน์ตัวนี้แล้วส่งใบเสร็จมาให้นิวด้วย มันก็ให้เบอร์มา เบอร์ add ไลน์เข้าไลน์นะกลางเข้าไลน์เข้าไลน์ครับ ไลน์ตัวเนี้ย แล้วทีนี้อ้าวเข้าไลน์ก็เขาไม่ได้เพราะว่า โทรศัพท์ก็โทรอยู่ รับอยู่
อืม
ก็เลยทำไม่เป็นโอ้ยทำไม่เป็นหรอก แล้วทีนี้พอวางสายปุ๊บพ่อก็กดแล้วก็ โทรเบอร์ที่มันโทรมานะนิวเนาะ
อืม
ขอโทษค่ะ เบอร์นี้ ยังไม่มีเปิดใช้
อืม
อะไรนี่น่ะเอ้า
อืม
ก็ตกใจเลย แล้วโทรใหม่อีกครั้งโทรไปอีกอ่ะเออ เบอร์นี้ ไม่ได้เปิดใช้งานอะไรนี่น่ะ
โอเค
เอ้า
<coughs>
โอ้ยโดนแล้ว
อือฮึ
ก็ว่าอย่างเงี้ยโดนแล้วเนี่ยโทรไม่ใช่นิวรับแล้วไม่มีนิวรับแล้วเบอร์เนี้ย
อืม อืม
ก็ทีนี้ก็ขึ้นมาหาเจมนะโอนไว้ให้เรียบร้อยว่าจะ
อืม
ส่ง ใบสลิปให้นิวแหละ
อ่าโอเคอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อ่า
อ่าได้บทเรียนอะไรครับ
ได้บทเรียนว่าอย่า เพิ่งโอนให้ตั้งสติแล้วก็โทรไปเช็คตัวตนจริงๆก่อน
อืม
ว่าหลานจริงไหม
อือฮึ
อืม ถ้าไม่ใช่หลานจริงก็ ไม่ต้องโอน
อือฮึ
นะครับ เพราะเป็นบทเรียน
อืม
จดจำไปทั้งชั่วชีวิตแล้ว
<laughs>
ตอนนี้มันเพราะว่า
ไม่มีเงินแล้วเงินหมดแล้ว
เอา
เงินหมดบัญชีแล้ว
เอาคืนก็ ริบหรี่เขาก็โดนเป็นแสนแสนเหมือนกัน
อืม
ที่ไปแจ้งวันนี้ก็สองแสน
อืม
โดนแฮ็ก โอนให้เหมือนกันให้ญาติ
อืม
ไปแจ้งความเหมือนกัน
อือฮึ
อืมแล้วก็ทีนี้ก็
คิดว่าสาเหตุอะไรที่ทำไมถึงโดนหลอก สาเหตุมาจากอะไรครับทำไมถึงโดนหลอกได้
เพราะสาเหตุไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยมีแต่รับโทรศัพท์แล้วก็ ว่าเป็นหลาน
เข้าใจผิดถูกต้องไหม
เข้าใจผิดว่าเป็นหลานจริงๆอ่ะ
อืม
เสียงเสียงก็ไม่ใช่ชัดเจนบันไดมันเป็นคอแหบแล้วก็
มันอ้างมันอ้างให้
เออเสียงมัน
ให้เข้าใจผิด
อืม
ว่าเสียงไม่เหมือนนะ
เออ
มันต้องหลอกให้ว่าให้ไม่ให้ลืมเสียงไปก่อน
เสียงไม่เหมือนแต่ละทีนี้ก็คือเป็นหวัดเป็น
ให้ให้เราเชื่อ นั่นแหละมันหลอกมันตั้งใจหลอกให้
เจ็บคอ เออนั่นน่ะให้เสียงไม่เหมือนบันได
เสียงไม่เหมือน อืม
แต่เสียงบอกว่าเออนี่แหละตา อืมแค่นี้แหละ
อ้าวจะเตือนคนอื่นยังไงทีนี้คนอื่นที่มาเห็นคลิปนี้ต้องทำยังไงไม่ให้โดนหลอก
อ๋อก็ให้ตรวจสอบตั้งสติก่อนให้ตรวจสอบตัวตนจริงๆให้กดไป
อืม
ที่ว่ามีรายชื่อที่ขึ้นมาก่อนไม่ใช่ว่ารีบรับเลยกดรับเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็ไม่ใช่
แล้วเมื่อวานนี้คือ มันมาหลอกเปลี่ยนเบอร์ก่อนใช่ไหม
เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมเพราะว่าโทรศัพท์หายก็เลยไม่มีชื่อขึ้น
อ่า นั่นแหละ
อืมวันนี้ก็ไม่มีชื่อขึ้น
แสดงว่ามันวางแผนต่อเนื่องสองวัน
อืมวัดเมื่อวานเนี่ยเออนั่นแหละ
มันไม่ได้หลอกวันเดียว เมื่อวานหลอกให้เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนจากเบอร์ที่ถูกเป็นเบอร์ที่ผิด
เออเป็นเป็น
เสร็จแล้ววันนี้ก็มาหลอกโอนเงิน
หลอกโอนเงินว่าไปค่านั้นค่านี้ไปหาหมอแล้วเมื่อวานนี้ก็ว่า
อ่า นั่นแหละ
เจ็บคอนอนพักพักอยู่บ้านไม่ไปทำงาน
นั่นแหละ มันก็จะอ้าง มันจะอ้าง
เออนั่นนะเมื่อวานเนี่ย
มันอ้างให้เราเชื่อ
เออแล้ววันนี้โอ้ย นิวไปโรงพยาบาลมา ไปรักษาไปตรวจมาแล้วนั่นนะอ้างสรรพคุณว่าอะไร
อืม
ที่พูดไปนั่นแหละ
อ่า
แล้วทีนี้ก็มาแวะ
นั่นแหละ
ห้างซื้อของอะไรเยอะว่าเงินไม่พออะไรเนี่ยเอ้า มันก็เราก็อยู่คนเดียว <laughs> ไม่มีอะไร ไม่ได้ไปเหลียวหาฮักพวกอะไร ที่มาเตือนสติอะไรหรอก
อ่าต่อไปก่อนโอนเงินต้องคุยกับคนที่บ้านก่อน
อ่าต่อไปก็
หรือไม่โอนเลยดีที่สุดเบอร์แปลกเจอเบอร์แปลกทำยังไง
ไม่โอนดีที่สุด กดทิ้งเลยไม่รับ
เออลบเลยห้ามรับสาย
ห้ามรับสายห้ามพูด
ห้ามรับสายห้ามคุย
อ่า พันห้าตัวจริงจริงๆนั้นคือเราเม้มรายชื่อไว้แล้ว
ใช่มีรายชื่อ
มีรายชื่อขึ้นมา
คนไม่มีชื่อคือปลอมทั้งนั้น
อ่า
มิจฉาชีพเยอะ
ทีแรกมันจะอ่าโอนว่าซิมเก่าหายแล้วเปลี่ยนซิมใหม่ไม่มีชื่อขึ้น
นั่นแหละ อ่า
เนี่ย
เขาจะแจ้งกันผ่านไลน์ เขาไม่โทรมาแจ้งกัน โอเคไหม เขาจะแจ้งในกลุ่มไลน์ เขาไม่โทรมาแจ้งหร้อก
โอ
ถ้าเปลี่ยนเบอร์อะ
โทรมาแจ้งโดยตรงก็นึกว่าหลานใกล้ชิดอะไรเนี่ย
ไม่ เบอร์มันหายแล้วมันเอาเบอร์เรามาจากไหนล่ะ
เออ
โทรศัพท์หาย
มันจำได้
มันจะมาจำเบอร์ใครได้ จำไม่ได้
<laughs> แม่
แค่นี้ก็รู้แล้ว โอเค
โอเค
เอา เอาสรุปสุดท้ายให้ข้อคิด
ก็คือมีเบอร์แปลกๆก็ให้ตั้งสติแล้วก็ไม่รับสายดีกว่าที่สุด
อ่า สรุปก็คือเบอร์แปลกไม่รับสาย แล้วก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เนาะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ